เปลี่ยนมาดูเรื่องนี้กันบ้างนะครับท่ามกลางการเดินหน้าหาเสียงของผู้สมัครผู้ว่ากทมเกิดเสียงก่นปนเสียงด่าจากประชาชนคนกรุงเทพซึ่งเป็นเจ้าของสิทธิ์เจ้าของเสียงจะเลือกพ่อเมืองคนใหม่ว่าป้ายหาเสียงของบางคนบางผู้สมัครเนี่ยมันบดบังวิสัยทัศน์การมองเห็นทำให้ขับรถก็ลำบากเสี่ยงจะเกิดอุบัติเหตุนอกจากนั้นบางป้ายเนี่ยยังวางไว้บังทางเท้าไม่สามารถเดินได้ทำให้คนต้องลงมาอยู่บนถนนด้วยไปดูภาพครับ คลิปนี้ครับมีผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งที่โพสต์ลงในโซเชียลนะครับ จะเห็นชาวต่างชาติที่เข็นวีลแชร์บนทางเท้าแต่ว่าไม่สามารถไปต่อได้นะครับเพราะว่าติดป้ายหาเสียงเลือกตั้งครับทำให้ต้องตัดสินใจเอาวีลแชร์ลงมาบนถนนแบบนี้นะครับ ยกวีลแชร์ลงมาแล้วก็เข็นข้ามมาอีกฝั่งท่ามกลางรถที่วิ่งผ่านไปผ่านมา นอกเหนือจากป้ายนี้แล้วในโซเชียลยังแห่แชร์ป้ายหาเสียงอีกหลายป้ายจากหลายผู้สมัครที่บดบังทางเท้าทำให้เดินได้ไม่สะดวก แล้วก็ยังมีป้ายหาเสียงอีกจำนวนหนึ่งที่ติดใกล้ๆกับป้ายรถเมล์ด้วยครับทำให้ประชาชนที่จะขึ้นรถเนี่ยก็มองไม่เห็นว่าอ้าวแล้วรถเมล์สายไหนมันกำลังจะมาเนี่ยคุณผู้ชมลองดูสิฮะทางเดินก็เหลือแคบนิดเดียวและแบบนี้คนที่ยืนรอรถเมล์อยู่ต้องไปชะเง้อเอาหน้ายื่นออกไปตรงถนน ว่าอ้าวแล้วมันก็เลยทำให้เกิดคำถามขึ้นมานะครับว่าเอ๊ะนี่คือป้ายหาเสียงผู้สมัครกทมคนที่จะมาทำให้กรุงเทพดีขึ้นหรือนี่ทำให้กรุงเทพแย่ลงกันแน่ หนึ่งในนั้นนะครับเป็นป้ายหาเสียงของพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองที่พบปัญหาในหลายจุดครับ หลังเกิดเรื่องเนี่ยทางพลตำรวจเอกอัศวินก็ได้สั่งให้แก้ไขแล้วก็เก็บให้เรียบร้อยเกือบทั้งหมดแล้ว แต่ที่โลกโซเชียลฮือฮาแล้วก็แห่แชร์กันก็คือป้ายของนายชัชชาติสิทธิพันธ์ที่มีการปรับขนาดป้ายใหม่ไม่เหมือนใครนะครับคือลดขนาดความกว้างของป้ายหาเสียงให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่เกะกะทางเดินของประชาชนที่สัญจรไปมาแล้วบางคนก็มองว่าแผ่นป้ายเนี่ยนอกจากประหยัดทรัพยากรแล้วยังแตกต่างและมันมีอัตลักษณ์ที่ชัดเจนด้วย ทีนี้ถ้าถามว่าเอ๊ะเขามีกฎระเบียบไหมเรื่องของการที่ผู้สมัครจะทำป้ายหาเสียงกกต.เนี่ยมีหลักเกณฑ์วิธีการปิดประกาศเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งไว้อยู่แล้วนะครับว่าป้ายหาเสียงเนี่ยต้องกว้างไม่เกิน130เซนติเมตรยาวไม่เกิน245เซนติเมตรจะเล็กกว่านี้ก็ได้แต่ห้ามใหญ่กว่านี้ ทั้งนี้ส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันเนี่ยป้ายหาเสียงของแต่ละผู้สมัครก็มักจะใช้ขนาดเต็มที่เลยที่กกต.เขาระบุเอาไว้ ขณะที่วันนี้ 4 เมษายนนะครับเป็นวันสุดท้ายของการรับสมัครคนที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้ว่ากทมและสมาชิกสภากรุงเทพมหานครหรือว่าสก.หลังเปิดรับสมัครมาครบ 3 วันแล้ว ผลปรากฏว่ามีผู้ลงสมัครผู้ว่ากทมทั้งสิ้น 31 คนนะครับและมีคนที่สมัครเป็นสมาชิกสภากรุงเทพมหานครหรือว่าสก. 382 คนครับ